ปังไม่ไหว มัม ลาโคนิคส์ฟาดเรียบ สาม ตัวหน้าและหลัง ทำสถิติถูกหวย 12 งวดติด คนจะเฮงเอาอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ นาทีนี้เห็นทีจะต้องยกให้นักร้องคนดัง มัม ลาโคนิคส์ขึ้นแท่นคนดวงดีซะแล้ว หลังมีโชคถูกหวยรับทรัพย์ไหลมาเทมาอย่างต่อเนื่อง ทำเอาแฟนๆเชียร์ให้ตั้งสำนักและแห่ตามเลขกันเป็นแถวล่าสุดปังอีกแล้ว หลังผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ประกาศออกมา ปรากฏว่านักร้องคนดังถูกตรงๆ ทั้ง สาม ตัวหน้าและ สาม ตัวหลัง รับทรัพย์หลักหมื่น โดยเจ้าตัวได้โพสต์รูปลอตเตอรี่ พร้อมระบุข้อความว่า หลงอยู่ใน สอง ใบในกระเป๋า ศูนย์หกหนึ่ง สอง ใบ สี่แปดห้า สอง ใบค่ะ งวดนี้งวดที่ 12ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามาแสดงความยินดีกับความเฮงต่อเนื่อง ซึ่งเป็นงวดที่ 12 กันอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด